ท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ แช่น้ำเสร็จก็บ่มในกระสอบนะครับ ผมจะบ่มก่อนสัก ถ้าลูกค้ารีบก็คืนเดียว ถ้าลูกค้าไม่รีบผมก็จะบ่มสักสองคืนนะครับ แล้วก็จะแพ็คใส่ถุงนะก็คือมันจะหมาดพอดีนะ แล้วก็จะแพ็คใส่ถุง ก็คือบ่ม บ่มไปในกล่อง ส่งไปหนึ่งคืนสองคืน มันก็จะเอาแตกรากพอดี พอไปถึงลูกค้าลูกค้าปลูกได้เลยครับ เพราะรากงอกแล้ว เพราะว่าผมแช่เร่งรากแล้วครับ ช่วงนี้หน้าแล้งครับ หน้าแล้งมันก็จะเป็นปองสั้นๆแบบนี้แต่ได้เยอะ <laughs> นี่ครับ เนี่ยท่อนละสี่บาทนะครับ ไม่รวมแถมนะครับ แถมไปอีก เพราะว่าต้องเผื่อไว้ คือถ้าอยากจะไปแบ่งก็แบ่งได้อีกนะครับ เนี่ยใครอยากไปตัดแบ่ง เนี่ย เนี่ยสี่บาท ตัดแบ่งก็ก็ได้อีกเยอะนะครับ ถ้าใครปลูกเก่ง ใครไปเพาะกล้าเก่งก็ให้ใครจะไปปลูกเลยก็ได้ได้เป็นอ้อยนาแรงครับ ปองมันสั้น แล้วผมผมชอบเน้นเน้นส่วนปลายยอดด้วย เพราะมันได้ตาเยอะดี คนไปปลูกจะได้มีเปอร์เซ็นต์การงอกที่สูงครับ นี่ครับ แต่ว่าอ้อยนาแรงอ่ะมันมันจะแห้งหน่อย ก็เลยต้องแช่น้ำแช่เป็นคืนนะครับ ผมแช่เป็นคืนเลย แช่จนจนน้ำจนมันดูดน้ำยุบลงไปอ่ะ อ้อยอ่ะอ้อยหน้าแรงอ่ะมันมันจะคายน้ำออกเยอะ แล้วมันจะหวานไงครับ น้ำมันจะระเหือดออกจากลำเยอะแล้วก็ มัน มันจะเป็นไฟเบอร์ซะส่วนใหญ่น้ำมันจะน้อย แต่ว่าพอเราเอามาแช่น้ำแล้วมันก็ดูดน้ำเข้าไป มันกินน้ำเก่งมากนะครับ ดูด ดูดน้ำเข้าไป น้ำยุบเลยนะครับ แช่คืนหนึ่งน้ำยุบ แล้วก็ตอนนี้ก็เต็มอิ่มแล้ว คราวนี้เราก็จะไปบ่มไว้ในกระสอบ ถ้าถ้าเพื่อนๆบ่มไว้ในถังพลาสติกหรืออะไรที่มิดชิดที่อาขาเข้าไม่ได้อะ ผึ่งให้หมาดก่อนนะครับ ค่อยใส่กระสอบ แต่นี่มันเป็นกระสอบที่ เนี่ยเป็นกระสอบปุ๋ยอะ มันน้ำมันไหลออกได้นะครับ โอเคงั้นไม่มีปัญหา
พันไข่เจียว
เอารองเท้าใครไม่ใส่
คนคือ
ฮะรองเท้าโฟน
คน
รองเท้าโฟนนะ
ยัง
ยันยังรองเท้าโฟนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเล่นน้ำไม่พอเอาอ้อยใส่กระสอบก่อน ใส่พิษทางครับ เออไม่เล่นหรอก นะครับถ้าใครอยากได้ไปปลูกใครยังไม่มีพันธุ์หรือ อยากปลูกเพิ่มก็ หาพันธุ์ใกล้บ้านได้นะครับทุกวันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์ตรงสายพันธุ์ไหมก็ ลองหาคนที่ หาแหล่งที่มาที่มันชัดเจนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอ้อยมันเหมือน คือคือถ้าพูดว่าเป็นอ้อยอะไรมันก็คืออ้อยนั้นแหละครับแต่ว่า หมายถึงว่าคนเราเรียกอ้อยอะไรมันก็คืออ้อยนั้นแต่ว่ามันจริงหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะนั้นที่มาแหล่งที่มาของอ้อยเรา เราต้อง ยืนยันให้ได้นะว่ามันเป็นพันธุ์ไหนกันแน่แต่ว่าอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ นั่น อ่ามันโดนอะไรลูก ไปจะใส่เข้าไปดูดูมันใส่รองเท้าเข้าไปในที่นอน เฮ้ยหำ ก็คือ ต้องให้ แน่ชัดนะครับ เพราะเราไม่ต้องเสียเวลาแต่ว่าสุพรรณศูนย์เนี่ย ถ้าแท้จริงๆคั้นน้ำมาน้ำไม่ดำนะครับ สุพรรณศูนย์คั้นน้ำมาแล้วน้ำดำมันนั้น มันไม่ใช่นะครับมันอาจจะเป็นพันธุ์อื่น แต่อ้อยมันลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ มาถ้าเราแบบไม่มีข้อมูลหรือเรายังไม่เคยปลูกหรือไม่เคยเห็น จริงๆอะไรเงี้ยเราก็ดูไม่ออก คนขายเขาบอกยังไงเราก็เชื่อไปแบบนั้นแบบนี้นะครับจริงๆคนขายก็อาจจะเข้าใจผิดก็ได้เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะโกหกแต่ว่า คือเขาก็ได้มาต่อมาจากคนที่เขาบอกว่ามันมันคือสุพรรณอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมไปส่งเครื่องคั้นน่ะผม อ่าเห็นหลายคนละ เอ้า พอเราเอาอ้อยมาเทสเนาะไปส่งลูกค้าเอาเครื่องคั้นไปส่งลูกค้าไปเทส เนี่ยอ้อยสุพรรณผมไปคั้นไม่ใช่อ้อยสุพรรณนะครับ มันถ้าอ้อยสุพรรณจะเป็นอย่างนี้ เขาลูกค้าเขาก็บอกว่าคนที่ซื้อเครื่องคั้นเขาบอกว่าเนี่ยผมไปซื้ออ้อยมาจากพ่อค้าคนนั้นเขาบอกเป็นอ้อยสุพรรณนี่แหละจริงๆแล้วอ่ะทางพ่อค้าที่ขายอ้อยต่อให้เขาอ่ะ ก็เขาจะผิดมาอีกทีหนึ่งเป็นทอดๆมันก็ อันนี้ก็จะแพร่กระจายท่อนพันธุ์ที่ไม่ตรงสายพันธุ์ นะครับอันนี้คือเล่าให้ฟังว่าการที่ปลูกอ้อยไม่ตรงสายพันธุ์มันมีจากสาเหตุประมาณนี้แหละซะส่วนใหญ่เลยคือคนขายเขาบอกว่าแบบนี้คนซื้อก็เลยเชื่อตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคอันนี้ครับจะได้ เป็น หน่อเยอะหน่อยตาเยอะหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็สามครับนะอย่างอย่างน้อยท่อนอย่างนี้ก็สาม สามตาสี่ตา อย่างน้อยมันต้องมีสักตาที่งอก <laughs> ดูกวน โอเคนะครับ ทักทายยามสายๆครับ